สวัสดีครับมาพบกับผมรับช่างเอสบ้านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูอาการของแอร์พานานะครับ ลูกค้าแจ้งมาบอกว่า เนี่ยครับเวลาเปิดแอร์ไปสักพักน้ำก็จะหยดลงเนี่ยครับ ลงนี่ครับ ลงข้างล่างแอร์นะครับนี่ครับพอเราได้ตรวจเช็ค แล้วนะครับ เปิดแอร์ลองแล้วก็ลอง test ระบบให้แอร์มีน้ำหยดนะครับ แล้วก็จะไหลลงเนี่ยครับหยดมาจากข้างในครับ ลงนี่ครับ มันถ้ามีที่ปิดอยู่มันก็จะไหลเข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็จะหยด ข้างในนี้ครับ ข้างล่างนี่เห็นไหมครับนี่ครับรอยน้ำหยดอยู่ครับนี่ครับ สาเหตุก็คือตันฝุ่นนะครับ ดูครับฝุ่นข้างในครับ เห็นไหมครับ ฝุ่นเป็นเมือกอยู่นะครับ ตันฝุ่นเลยนะครับ ข้างในครับเป็นเมือกนะครับ ทีนี้ พอเกิดอาการหยดน้ำแล้วก็ไม่ลงถาดน้ำทิ้งครับ ก็เลยเกิดปัญหาแอร์หยดลง ข้างล่างนี้ครับนี่ครับ เป็นเมือกเลยนะครับ เห็นไหมครับ ข้างในครับ เมือกครับฝุ่นเยอะนะครับ เป็นเมือกเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเมือกเลยนะครับ นี่ครับ เป็นเมือกฝุ่นเลยนะครับ คือการแก้ตัวนี้นะครับ เราก็ต้อง ตัดระบบชุดคอยล์เย็นออกมาล้างใหญ่นะครับ ครับ เดี๋ยวก็จะทำการตัดระบบ คอยล์เย็นออกมาล้างใหญ่กันนะครับพอเราตัดระบบคอยล์เย็นออกมาครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการถอด ชุด แผงคอยล์เย็นออกครับ เพื่อล้างนะครับ มีฝุ่นฝังอยู่ ข้างในนะครับพอเราถอดออกมานะครับ เห็นไหมครับ เป็นเมือกเลยครับ คราบเป็นเมือกเลยครับ นี่คือสาเหตุที่น้ำทิ้งไม่ลงถาดนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ มันก็จะ ไหลลงขอบข้างในนี้แหละครับ สาเหตุของเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการ ฉีด ล้างคราบสกปรกออกนะครับ โดยใช้น้ำยาล้างคอยล์เย็นนะครับ ดูครับพอเราถอดออกมานะครับ เห็นไหมครับ เมือกเลยครับ ข้างหลังเลยเป็นเมือกเลยนะครับ ล้างข้างหลังเห็นไหมครับ เมือกฝุ่นหมดเลยครับนี่ครับ เดี๋ยวทำการ ล้างต่อไปครับ พอล้างเสร็จก็ทำการประกอบกับที่เดิมครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับครับสวัสดีครับ